อยู่กับผมราชา Roblox วันนี้ผมจะมาเล่น Roblox หรือ อาร์ วี เอ ดีน่าก็คิดไม่ออกยังไม่ได้คิดเลยงั้นเป่ายิงฉุบกับตัวเองละกัน ยิงฉุบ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 ฉุบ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 เสมอกันหมดเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเล่น Roblox กันแหละ รอมันโหลดก่อนโทรศัพท์ผมไม่ได้เร็วขนาดนั้น นะครับ นี่พวกเราเข้ามาแล้ว ตึ้ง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  เล่นห้าห้าห้าค่ะเล่นเกม กันอยู่นั่นเอง ผมยังไม่เล่นอะไรโชว์ทุกคนดีอะ ไม่รู้เลยอะ พอเล่นไปก็ไม่สนุก งั้นเรามาผสมยากันดีกว่า มันจะสนุกไหมวะ ผมผมเห็นเขาเล่นกัน เยอะกันเยอะอยู่นะ มาเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดู <laughs> ทุกคนรู้หรือเปล่า ว่าผมแหลกมาก แป๊บนึง ผมเข้ามา ผมต้องมาโหลดก่อน ทุกคนรู้ไหมว่าผมมีวิชาเคลื่อนที่ไอตา ไม่เชื่อดูนะ อ้าวอยู่ผมมาอยู่ในน้ำได้ไงเนี่ย เห็นไหมมันคือวิชาเคลื่อนที่ในพริบตา มามาทุกคนเล่นดีๆแล้ว ไม่ไม่ไม่ผมไม่มีวันใช้ ทุกคนเคยเห็น The Flash ไหมครับ ผมถามเล็กน้อย ทุกคนเคยเห็น The Flash ไหม มันยังไม่เป็น The Flash หรอก โอ้ ทุกคนเขาบังคับผมอ่ะ ผมไม่เป็น The Flash เลย เนี่ย ผมเป็นแค่เนี้ย ผมไม่มีทางยอม ผมต้องเป็น The Flash ให้ได้ ผมก็จะผสมไปเรื่อยๆนะ ไปแบบรัวๆ ไม่หยุดมือ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเสร็จ นี่นะ ใส่ไป เอาไปกิน เอาไปกิน จริง โอเคทุกคนคิดว่าพอหรือยัง ผมว่าไม่รู้อ่ะงั้นลองเอามากินดู จะเร็วขึ้นไหม เป็น The Flash หรือยังมันก็ไม่เป็น The Flash แต่เอาแค่นี้ก็ได้ โอ้โห ก็พอได้นะ งั้นเดี๋ยวผม ที่ตู้อะไรอีกนะ ทุกคนรู้ไหมว่าผมจะทำอะไรกับมัน ช่างมันยังไงล่ะ โอ๊ยเป็นนาย ผมจะเออต้นไม้ยักษ์นี่มันคืออะไรกันนะ ฉันต้องการรู้ น่าจะแปลงร่างเป็นผึ้งเออ เออ ชุบ อ๋อน่าจะเอาจากข้างใน กดไม่ได้กดเนาะ เอาไง เอาได้แหละ เอ๊ะ ผมตายมันเสียวิ แล้วผมเอาอันนี้ไปก็ได้เอ๊ะ วับ เห็นไหมผมมีวิชาเคลื่อนที่ในพริบตา ลบก่อน ลบดิ กดอะไรอ๋อกดนี้ ใส่ผึ้งเข้าไปแล้วผมก็จะกลายเป็นผึ้ง โอเคไป ผมรู้ว่าผมจะกลายเป็นผึ้งโอ้สุดยอด เอาแหละไปอย่างรวดเร็ว เร็วเกินไปที่โลกนี้จะตามทัน เร็วมาก เร็วจริงๆไม่เคยเร็วเท่านี้มาก่อน เร็วจนผมหลับไปแล้วนะ มาทุกคน เอาอันนี้หลอกเหรอก็นึกว่าอันนั้น โหหลอกตายซะได้ อ้าวอ้าว อืมอืม อืม มีพวกเต็มไปหมดเลย โอเคโอเคโอเคจดจำจดจำแนะนำไปช่วย ผมรู้ต้องทำไงเพราะฉะนั้นก็กดไปมั่วๆนั่นแหละ อืมอืมโอเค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 จบ ไปไปหาดอกไม้กันทุกคน อืม ไป แล้วไหนทางออกอ่ะ สวยแล้วไหนทางออกอ๋อนี่ไง มองไม่เห็นทางออก เอามันหายไปแล้วเอาเอาอยู่ไหนอะ เอา กลับที่เดิม Genius แล้วผมจะตีเนียแทนนะเนี่ย โอเคทุกคนมา เอ้ย เดินไปบินไปแบบรวดเร็วเร็วเหนือแสง ผมว่าผมจะไปเอาอันนั้นก่อน จากนี้ก็ขอไม่พูดอะไรเลยยาวๆแล้วกัน คลิปของผมจะไม่ยาวเกินสิบห้านาทีนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถไปสมัครให้มันยาวขึ้นได้ ผมทำไม่ได้อะ สภาพผม กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ผมจะไปดูด น้ำผึ้งมา น้ำผึ้งไหลเยอะออกมาจากขาเลย หรือว่าอะไรอ๋อไม่รู้อะช่างมัน ถึงสักที เออ เออ โดนดิ สรุปโดนยังเนี่ย เออ เท่ากับว่า ผมไม่สนนะเท่ากับว่าโดนแล้ว เออช้าจริง เออเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว เร็วจน เร็วมาก กินยาช้างเข้าไปยังเร็วกว่า มันก็เร็วอยู่นะ แต่มันก็ไม่เร็วขนาดนั้นนะทุกคน ผมต้องการมันเร็ววันนี้ มันจะได้เร็วแรงทะลุนรกนิวเคลียร์ ไปเลย ทางกัมมันตภาพทางสาใครเนี่ย เออ ถ้าดูไม่ได้นี่เริ่มแปลกเลยนะ เออ บินขึ้นฟ้าละ เออ เอามาทดลองกับปีศาจร้าย โอเค ต่อไปก็ คงลงไปหาที่ภูเขาไฟ น่าจะนี่แหละมั้งภูเขาไฟ บินไปให้สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมบินมาสูงมาก แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่ามันใช่ลาวาไหม โอเคใช่ บินฟ้า เหินฟ้า เวหา ลาเลลา อาเตกา อามูสายา ไม่รู้พูดเพื่อ โอเคกับความเร็วแสง ผมมันจะแบบเบี้ยวๆหน่อยนะกลางเมือง ผมไม่รู้ว่าได้กี่อันเพราะฉะนั้นไปเช็คที่นู่น เอาเป็นว่าเลิกทำไม่ต้องทำเสียเวลาไปแปดนาทีกว่าๆแล้ว เอาเป็นว่าผมอยากจีเนียส เพราะว่าผมอยากจีเนียส ผมอยากจีเนียส ผมอยากจีเนียส จะกลายเป็นคนที่จีเนียสเดี๋ยว ฉันต้องกลายเป็นคนที่จีเนียสอะ มันเป็นไปบ่ได้อะฉันเป็นจีเนียส โอ้ไม่จีเนียสเลย งั้นเอาอะไรดี ผมอยากเป็นนางฟ้า เป็นนางฟ้าเวอร์ชันผู้ชาย อืม ทำไมผมเล็กลงอะไรเนี่ย งั้นผมอยากหูดี นี่ ผมอยากหูดี แต่ผมไม่ไว้ใจมาละ ผมอยากหูดี แต่ผมไม่ไว้ใจมันก่อน ผมไม่อยากไว้ใจ ไปหาด็อกเตอร์ ใครฟังออกเมื่อกี้ พิมพ์มาด้วยนะ เดินเล่น หาด็อกเตอร์ไม่เจอ อะไรไง ไป ไปเอาหูทดลองมากัน หนูทดลอง หนูทดลอง หยิบได้ปะ หยิบไม่ได้โม เออ ผมจะรู้มันเป็นยังไง อันนี้ใช่ไหม เอาหนู เอาหนูลองเอากับตรงนี้ ไปเจอกันที่บ้านละกัน แล้วมันจะมา โอเค จริง อ้าว ผมเผลอลุกมันไปทุกคน ด้วยความที่ผมไม่รู้อะ ไม่รู้ที่จะไม่ปีด พูดต่อด้วยอย่างเงี้ย ดัมมีดัมมีดัมมี ไปเอาใหม่ แล้วมันให้ยายังไง อ๋อ จำได้แหละ กดคลิกไปที่ตัวละครนั้น มา มันจะหูดีขึ้นหรือเปล่า ถ้ากินหูเข้าไป มันก็ต้องหูดีขึ้นสิตามหลักความเป็นจริงอะ เอากินเลยหูดีขึ้น โอ้ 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 villages is good อ่านได้แต่แปลไม่ออกครับ ไหน มันจะเป็นยังไงกันเชียว ฉันอยากจะโตกว่าเจ้า โอ้ ฉันโตกว่าเจ้า โอเค เอาหูเยอะๆเลย ฉันอยากเป็นไททัน ถึงแม้มันจะไม่ค่อยแบบ ตรงตามความเป็นจริงเท่าไหร่ ผมรู้มันผสมได้หลายอย่างแต่ผมจะลองอย่างๆไปก่อน ถ้าผมเผลออัดเกินสิบห้านาที คุณอาจจะโดน ตัดช็อตไปบางช็อต มา ผมจะได้เป็นไททันสมใจไหม อย่า อย่า ฉันจะเป็นไททัน เป็นไงล่ะ ไอเตี้ย แต่ช้าไปอยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันใหม่ในคลิปหน้า นะครับ ไอแบบเดี๋ยวผมลองแบบ ลองแบบมาเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยไปเรียนรู้หลังไมค์อีกทีนึง ผมเคยเล่นแต่ผมลืมไปแล้ว จีเนียร์ไปละ บางคลิป บางคลิป บางคลิปเรดบ็อกจะออกมาด้วยนะครับ บางคลิปก็ไม่ออกมา เขาเป็นคนไม่ค่อยรับสายเท่าไหร่ ถ้าถ้าอยากรู้หน้าตาเขาเป็นยังไง นึกภาพเอเลี่ยนแล้วก็นั่นแหละ อย่าไปบอกเขา เออจะไปบอกเขาก็ได้นะ เพราะยังไงเขาก็รู้ ว่าตัวว่าหน้าตาตัวเองมันเป็นยังไง ผมกระโดดสูงมากทุกคนดู สูงมากดูนะ เออ เห็นไหม ความจริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระโดดผมเดินไปได้เลย เออ ไม่มีอะไร วับ นี่ผมตัวเตี้ยพอ เห็นไหมเตี้ยพอ ผมตัวสูงไป เพราะฉะนั้นออกแป๊บ ผมจะออกเดินทางไปต่างโลก เออ เออ นี่โชว์การกระโดดเฟี้ยวๆ เออ แอะ ตาย โอ้ผมต้อง โอ้ งั้นเดี๋ยวผมใช้เวลาหนึ่งนาทีที่เหลือมาให้ทุกคนดูนะ ผมจะผสมไปมั่วเลย รีบผสม ได้แล้วอ่ะ ผมไม่มีวันกินเองง่ายๆหรอก ให้มันกินก่อนแล้วเดี๋ยวผมกินตาม โอโกอีกุช โอ้ก็ให้หัวเล็กเหรอ อืม ผมเป็นอัมพาต เอาแหละ ก่อนที่ผมจะอัดไป